ใครพกใครพก คุณดูก่อน โอเคคุณดูก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยครับวันนี้เกี่ยวหูมาเลย สันขวานยักษ์นะครับ คือวันนี้เรามาตัดไม้อย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ผม ก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนไหนคนไกลหรอก ท่านสุลต่านขอนแก่นครับผมนึกยังไงไม่รู้อยากแดกไข่มดแดง เออ แล้วก็ต้องมาลำบากนะครับ ผมเนี่ย ผมตัดไม้ไผ่ต้นนี้ลงมาเห็นไหม เนี่ย เพื่อจะทำที่ ที่สอยไข่มดแดง นะครับ อยากกินไข่มดแดงใส่ไข่เจียวว่างั้น บอกว่าเหมือนที่มึงเคยทำให้กูอะ ไข่มดแดงใส่ไข่เจียวมันอร่อยชอบนะครับผมวันนี้ก็ต้องลำบากพี่ยักษ์อีกแล้ว เนี่ยพี่ยักษ์ก็มาตัดต้นไม้ เพื่อจะไปเอาไข่มดแดงให้มันมาตากล้องเดินตามมาเลยพี่เต๋ามา มาแทงเดินลงมา มาทุกคน ตามมาเลย เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันมีไข่มดแดง อยู่บ้านพี่ยักษ์มีรังไข่มดแดงนะครับเพราะว่าอยู่บ้านก็เลี้ยงไข่มดแดงไว้เยอะนะครับ สี่ห้ารังแต่อยู่สูงหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้ เราจะ ดูดิว่าไม้ถึงไหม เฮ้ยถึงอยู่ถึงอยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราอันนี้มามัดกันเลยนะครับน้องเดี๋ยวพี่ยักษ์เอา ถังมามัดแล้วก็เดี๋ยวเราสอย ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าอย่างไรแง่ไข่มดแดงนะครับผมเราก็แง่ไข่มดแดง แดงมา เดี๋ยวเรา ดี ไอ วาย แป๊บนึง ดีนะครับผมที่บ้านน่ะมีไข่มดแดงนะเพราะว่า ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ มันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่าตลาดมันอยู่ไกลไง อ่ะเราแช่งออกมาลูก โอเค นี่เดี๋ยวเราหนีบอันนี้เข้าไป ในแบบที่ผ่าเมื่อกี้ ดี ไอ วาย ใหม่เลย คือแบบทำใหม่เลยนะครับ อ่ะ อืมโอเค ไหนรัดรัดเลย ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงมาทันยังมาอยากกิน เนี่ยมันหายาก อยากกินอาหารสั้นสูงครับพี่น้อง อืมสั้นต่ำๆกินบ่ได้อยากกินสั้นสูงสูงหลายหุ่น ตึกสามสั้น มา ไปแย่ไข่มดแดงกันมา แดงออกมาลูกเดี๋ยวมดแดงกัด นี่ครับห้างแรกพี่น้อง เคลียร์ห้างมันออกมาโอ้มดแดงแตกห้างแล้ว แล้วมันมดแดงแตกห้างแล้ว โอ้ไข่ลวก เอาพี่น้องมาเบิ่งห้างแรกห้างแรก แตกมาลูกมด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 
แข็งมามานี่ค่ะ
เบิ่งพี่น้องข้างโอ้มดกัดลูกมดกัดลูกมานี่มานี่มานี่ โอ้ นี่ไข่มา
โอ้ไข่เยอะเลย
โอ้ไข่บักลายมาพี่น้องเห็นไหม
แล้วไงจะเอาออกได้
เดี๋ยวรอให้มดมันออกเอง
อ๋อทำงี้เหรอ
เออเราก็รอให้มันออกเอง
โอ้ดูไข่
คุณน่ะไข่มันน่ะพี่น้อง โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
ตั้งอีหลีป้าพี่น้องเดี๋ยวเฮา อ๋อว่าอีสานหรือว่าไทยดีวะว่าว่าอีสานนี่แหละอ่ะไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปทอด
เอาอีสานเนี่ยแหละ
เอาอันนี้ไปล่างนะครับผมแล้วก็เฮาไปทอดไข่ให้มันกินนะครับเดี๋ยวมันกำลังมานะครับมื้อนี้มันจะไปกินข้าวที่บ้านแล้วเฮาทอดไข่เจียวใส่ไข่มดแดงมันกินเนาะไป
Two thousand years later.
นี่ทุกคน เมื่อกี้ก็แบบว่า สอยไข่มดแดงไปสามลังนะครับผมวันนี้ก็มาคัดไข่กันอยู่นะครับผมก็ได้มา
โอ้ได้เยอะจัง
ถ้วยหนึ่งแล้วสามลังไงเพราะว่าอยู่บ้านมันไอ้นี่
โอ้โหอยู่บ้าน
มดมันอุดมสมบูรณ์ใช่
อ้าวเย
มาคัดมดกันอยู่เนี่ย
ไหนโอ้
กว่าจะได้แต่ละนิดโอ้กินยากลำบากลำแสนแสนเขียนอาหารสั้นสูง นี่แหละครับพี่น้องเขาว่าอาหารสั้นสูงสูงอีหลีครับ ไข่เคี่ยวไข่ลงไป กว่าจะคัดได้ขนาดนี้นะครับน้องๆก็เดี๋ยวเมนูทอดไข่นะครับผมทอดไข่ใส่ไข่มดแดงก็จะยกหน้าที่ให้เป็นของพี่เต๋าเลยนะครับ
อ๋อเหรอให้ฉันทำมันเหรอ
ให้พี่เต๋าทอดเพราะว่าใช่เพราะว่าทอดไข่มันเบเบไปไง ฉันขึ้นสอยไข่มดแดงฉันก็เหนื่อยมาแล้วนี่มดกัดเต็มตัวเลยนี่
เบเบ
โอ้ มันเป็นเมนูเบเบไงทอดไข่อ่ะ
โอเค
เออก็เธอก็ทอดไปแล้วกันได้นะครับถ้วยหนึ่งเดี๋ยวฉันเลือกอีกนิดนึงก็เสร็จละ ก็ค่อยไปทอดให้มันกินมันนั่งเล่นเกมเห็นไหม
อ่าฮะ
มาแล้วนั่งเล่นเกมอยู่นะครับพวกน้อง
เออไป
ไปทอดไข่กันเลย นี่ทุกคนเดี๋ยวพี่เต๋าจะโชว์ลีลาการทอดไข่นะครับผมทอดไข่เจียวไข่ไข่มดแดงไหนที่เธอทำไว้อยู่ไหน
ใช่นี่ไง
เป็นไง
ไข่เน้นๆนะคะ
เย็ดเค
ผสมมดนิดหน่อย
เอามดออกไหม
เอามดออกเหรอ
เออเอาเขี่ยมดออกซะมันยังไม่กี่ตัวหรอก ฉันพลาดได้ไงวะฉันเลือกพลาดไปเลย เนี่ยดูเด็กคัดยังไม่หมดเลยนะแล้วมันก็แบบว่าได้แค่เนี้ย
เอามีแม่เป้งมันด้วยเธอ
แม่เป้งก็ออกไปเลย
เอาน้ำมันก็จะเดือดก็เอา
เอองั้นทอดเลย ทอดเข้าไปเลย เฮ้ม มันก็ต้องมีมดแหละ
เอาแล้วนะ
เออบัม
เย้
อันนี้คือจานแรก เราจะทอดประมาณสามอันนะ
ฮะ
สามบ้านสามกระทะ
น่าจะสองเขาบอกว่าเขาแบ่งครึ่งน่าจะสอง
เอาเหรอโอเคได้
อ่า เขาลืมอ่ะพริกการทอดไข่เจียวมันต้องใส่มะนาวนิดนึงมันจะทำให้
นี่ทุกคนเมื่อกี้ก็แบบว่าให้พี่เต๋าทำนะครับผมก็แบบดูดิ ดูสภาพไข่จานแรกดิครับเป็นไง สุดท้ายแล้วพี่ยักษ์ก็ต้องได้มาลงมือเอง
ไข่แตก
อันนี้เธอเธอทำไง
เออ
เนี่ยอันนี้ฉันทำเป็นไง
เอาโชว์โชว์
สวย
เมื่อเช้าอ่ะกูไปเล่นเกมที่มึงไอ้นี่มากูมีตังค์ในบัญชีอยู่ประมาณเนี้ย
ดูดิเพื่อน โอ้ยเยสเท่โคตรเยอะ
สามสิบบาท
ไอสัตว์ โคตรเยอะเลยว่ะ
เฮ้ย อันนี้มัน
เอ้ยอ่ะเอ้ยเอา นู่นนู่นนู่นอันนั้นเสร็จแล้ว อันนั้นอันนั้นเมียกูทำแต่ว่าอันนี้กูทำ
ได้เลย ได้เลยกูชิมกันเลยนะเพื่อน
มึงไม่รอมึงไม่รอเลยเหรอ
มึงรู้ไหมว่ากูเนี่ยเป็นคนที่ชอบไข่มดแดงมากๆก็จะกินให้อร่อยต้องเอาไปจิ้มกับไข่ดิบๆ
อยากสแต็กอยากบ่พ่อยังกินพิซซ่าตามอีกแค่ละนอ แดกที่อะไร แตกกระจกกูแตกอร่อยพอ
กูเดินเพลินเกิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพลิกไข่ให้ดู มึงว่ามึงว่าจะได้กินไหม
นะ อ่ะกูกูทำให้ดู
เอ้ยเดี๋ยวกูทำเองมึงว่าจะได้กินไหม
อ่ะ ได้กิน
ไข่พกไข่พก เล่นใหญ่แล้ว
กูก็ทำได้แค่เนี้ย กูก็ทำได้
เออได้ไหม คือสวยมึงดูเมียกูทำกับกูทำแม่งคนละเรื่องอ่ะอันนี้กูใช้ตีนทำนะเนี่ย
มึงพลิกกลับไหมล่ะ
ฮะ
อันนี้ใช้ตีนทำเลยตีนคน
ไม่จริงไม่จริงมึง
อันนั้น
อย่ามาเล่นกับของกินกู
มึงพลิกกลับไหมล่ะมึงโชว์ลีลาพลิกกลับดิ
ฮะ เดี๋ยวกูพลิกกลับให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันได้สักหน่อยก่อนสีมันได้
พี่กลับมาไข่เต็มกระทะข้างล่างเลยตอนนี้
คนอย่างกูมีศักดิ์ศรีพอกูทำได้ทุกอย่าง
มึงจะได้กินหรือเปล่า
ได้กินด้วยใจกู
เออ
ไม่ใช่ใจกูอะ
ไม่
ตอนนี้เลย
คุณดูก่อน บ้าเธอคนเนี้ย มับ ขาดแล้วไข่
เชื่อใจกู
เกือบ
เนี่ยเมื่อกี้ป้าพลิกไข่แบบว่าบึ๊บอย่างเงี้ยมันไม่เชื่อว่าป้าทำได้
ใช่เหรอหนูไม่เห็นทำให้ดูหน่อย
ดูดิ ไข่กระจุยกระจายเต็มกระทะไปหมด
เอาให้หนูดูหน่อยหนูยังไม่เห็น
หน้ามึงอะหน้ามึงอะ
เย้
โอ้ เกลียดมึงอ่ะไข่กูอุตส่าห์ทอดสวยๆดูดิ
ไม่แล้วเมื่อกี้กูทำสวยไหม
เมื่อกี้มันเป็นการแสดงเฉยๆเมื่อกี้เอาจริงไม่ได้
อีเกียรติอู้เมียมึง้
โอ ไม่น่ายุมันเลยเดี๋ยวไข่ดิ
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
โอ้ย
เออ
ไม่พี่อะกันอีกแค่
เออได้แล้วได้แล้ว
ไม่กูบอกเลยว่า
เต็มมือไม่ไปเลย
สูตรนี้นะครับพี่น้องคันเฮ็ดกินอยู่บ้านกินง่ายครับกินกับ ข้าวเหนียวห่อนๆจำแล้วก็
ซอส
จ้วยครับซอสน้ำมันหอยโอ้ยแสบตะไนอ่ะไอ้บอกเลยแล้วก็คันมี่เขาเอิ้นยังก่อนนะจิ้มแจ่วจักหน่อยแล้ว
มึงรู้ว่าว่านี่มันเป็นอาหารสั่นสูงแฮะกูต่อยตึกสามสั่นไปเลย
แมนมันเป็นอาหารมันเป็นอาหารของคนสั้นสูงต้องระดับหัวใจเท่านั้นถึงจะได้กินเพราะว่าต้องต่อยต่อยมันอยู่เทิงใหม่
หมด หมดกัดเต็มตัวเบิร์ดมันเนี่ย
เทิงกบอันนี้พาอะไร
เดี๋ยวพอรวย
รุ่นไหน
เลื่อนสมรสะ
ไก่อะไร
ไก่แจ้
กูไก่ตี
ไปไกลๆ อ่ะเสร็จแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวสจไปกินต่อเลยบอ
กินเลย
มาไปกินข้าวกันเลยไปทุกคน
เดี๋ยวพี่จะชิมให้ดู ว่าของร้อนๆแบบนี้ พี่ก็ไม่เคยหวั่น
เอาต้องมีละปิดไฟแล้ว มาเสร็จแล้วทุกคน เฮ้ย everybody พร้อมที่จะแจกเขาหรือยัง โอ้กับข้าวโคตรเยอะครับน้องๆเป็นไงอันนี้ของกู อันนี้ของมึง
ไข่เจียวสูตรชนชั้นสูง
อันนี้ของเต๋า อันนั้นของกูลองชิมดูอะไรอร่อย
พี่ต่อ
อะไร
ทำเหมือนหน้าตาเนาะ จืดชิบหาย
เออ
ชิมหอยยักษ์ก่อน
อันนี้ของกู อกฟูรูฟิต แดกเข้าไปเลย
จืดเหมือนเดิม
มันก็แค่เดิมมึง
ก็เมื่อกี้กูสั่งมึงมาแล้ว
จะสั่งมาวางเนี่ย
เอาเหรอ
โอ้โห
ลองมา
โกหกคนดูอ่ะ
ลองมาลองมา
ว่าคนออกไปเลย
แตงคนละถ้วยคือแตงถ้วยเดียวกันแต่
อืม
คนละคนทอด
อร่อย
เหมือนกัน
เออ
เหมือนกัน
ทอดคนละกระทะเฉย
เพื่อ
กูอยากรับรู้รสชาติลิ้นมึงไงว่าลิ้นมึงตายด้านหรือยัง
เหมือนกัน
สุดท้ายแล้วก็เหมือนกันเพราะว่าทอดคนละกระทะเฉย
ใช่ แต่กูบอกแล้วว่า ไข่เนี้ยกูรู้ว่าเพื่อนไม่ได้ต่อยเองหรอก
นี่ไม่รู้นะมึงดูต้นหลังบ้านมึง
ไม่น้องๆมันทำท่าครับมันไปซื้ออยู่ตลาดแถวบ้านเนี้ย
พูดไปอีกแล้ว
มันซื้อมาไว้ก่อนแล้วเนี้ยก็ไปต่อยมาทำฟอร์มทำคลิป
อืมไม่จริงหรอก
แต่มึงเชื่อไหม ว่าร้านไข่ที่มึงไปซื้อมาเนี่ยเนี่ย
อืม
ไข่มดแดงเนี่ย มันได้มาจากไหน
ได้จากไหน
มันได้มาจากเขาเหลืองซาน
เออ
ที่ที่กูเนี่ย เป็นเจ้าของ
อืม
ยี่สิบเจ็ดไร่ใกล้เขาเหลืองซานตรงนั้น
เออ
กูซื้อมาเพิ่มห้าไร่
อืม
นั่นแหละเขาตรงนั้นมันจะมีมดเยอะมากบนต้นไม้เขาไปเอาตรงนั้นมาขายทุกที่ใครก็ไปเอา
เออ
จริงๆที่เนี่ยมันมีที่มาที่ไปแล้วกูบอกเลยถ้าไม่ใช่ไข่ที่เขาเหลืองซานนะรสชาติไข่ของมันเนี่ยเม็ดไข่เนี่ยมันจะไม่มีความหวานของน้ำตาลกลูโคสอยู่ข้างใน
อืมไปไกลแล้วเพื่อนกู
ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็ถ้าเป็นไข่ที่เขาเหลียงซานเนี่ยมันจะมีความเป็นโปรตีนสูงถ้ามาดูในไข่ใกล้ๆเนี่ยน้องๆจะเห็นเลยครับว่ามันมีเม็ดบิชอยู่ข้างในด้วย
เม็ดบิสอยู่ในเล็บมึง
เม็ดบีช
ใช่ครับเม็ดบิชเนี่ยพี่จะชิมให้ดู
ตอนเนี้ย อยู่ในเล็บอยู่ในเล็บมึง
แล้วก็มันจะแตกลงพุ เนี่ยมันจะแตกลงโป๊ะอย่างเงี้ย นี่คือไข่จากเขาเหลียงซานกูกินกูรู้เลย อ่ะไม่พูดอะไรแล้วนะ
อร่อยไหม เออก็มึงพูดอยู่มึงแย่งคืนกูโอเคแล้วครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมแอปเล่นเกมแล้วไปแล้วทุกคน
อย่าลืมกดติดตามช่องสจธรรมวันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย อ่ะฝากด้วยนะครับช่องเล็กๆน้อยๆนะครับผมไปไปบ๊ายบาย
ครับ